สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูสายหลวงนะครับ อันนี้คือสายหลวงไทย อันนี้คือสายหลวงไทย จากอำเภอน้ำยืนนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี ดอกก็โรยไปบ้าง เพราะว่าฝนตกใส่ ฝนตกใส่เยอะดอกก็จะฝ่อครับ คือถ้าไม้รู้สึกว่ามันจะมีความชื้นสูงอ่ะ ดอกที่กำลังจะบานก็จะ ไปเก็บพลังงานไว้ไป ไว้ไปออกตะเกียงครับ ถ้ารู้ว่าปีนั้นเนี่ย จะไม่แล้ง ถ้า ฝนไม่ตกใส่หรือไม่ค่อยรดน้ำดอกก็จะไม่ค่อยฝ่อ ดอกก็จะดกดกกว่านี้ แต่แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ อันนี้คือใช้ปุ๋ยชีวภาพอย่างเดียว ปุ๋ยชีวภาพเอ่อจุลินทรีย์บาซิลลัสเป็นทั้งปุ๋ยทั้งยารักษาโรคในที่เดียวกันครับ ยาป้องกันรักษาโรคเป็นยาชีวภาพ ครับ ก็จะพาเดินไปดู อันนี้ น้ำยืนนะครับ สายหลวงน้ำยืนอันข้างบนน่ะ ข้างบนน่ะคือ สายหลวงเขมรครับ อันนี้ดอก ดอกจะบานหน้าเชิดดีมากเลย ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกดกแต่อันนี้เป็นตะเกียงเล็กครับ ไม่ใช่กอแม่กอแม่กำลังจะบาน มาดูอันนี้ <coughs> อันนี้คือเมล็ดกล้วยไม้ที่มันงอก อันนี้นะ นี่เมล็ดกล้วยไม้ที่งอก ก็ นี่เมล็ดเมล็ดสายหลวงครับ ผมโรยไว้มันงอก ก็งอกงอกเยอะกว่านี้มากครับ แต่มัน มันก็ตายไปบ้าง เพราะมันแรงมากปีนี้ นี่ นี่ กำลังงอก เมล็ดสายหลวง เพาะแบบธรรมชาติ นี่ครับงอกงอกเยอะอยู่ นี่งอกเพาะแบบธรรมชาติ ถ้าเพาะแบบธรรมชาติเราก็จะได้ไม้ป่าแท้เหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่งอกเยอะ ว่าตรงนี้ <coughs> อันนี้สิเสน่ห์จันทร์ไอ้ประกายดาว ก็ โตไวนะครับ ใช้จุลินทรีย์ กับ ขี้วัว อินทรีย์ไอ้ น้ำหมักผมนะครับพูดง่ายๆ อันนี้คือสายหลวงด่าง สายหลวงด่างแท้อันนี้ไม่กลายนะครับด่างเสถียรมาก ด่างเสถียรมาก ไม่กลายให้ปุ๋ยอะไรก็ ปกติถ้า ถ้าด่างไม่เสถียรเนี่ย จะกลายเป็นสี สีเขียวหมดละ ถ้าได้ปุ๋ยชีวภาพดีๆนะ เพราะปุ๋ยชีวภาพนี่มีธาตุอาหารครบ ยังทำให้ด่างไม่แท้กลายเป็นเขียวไปเลย อันนี้คือสายหลวงดอกลาย ยังไม่บาน ดอกลาย อันนี้ก็ อันนี้สายหลวงเอก ลาวใต้ครับ มาจากเอก ได้มาจากเอก ด่านช่องเม็ก นี่เรามีเมล็ดกล้วยไม้งอก งอกอยู่หลายต้นอยู่ นี่เขียวๆนี่ นี่ งอก ไอ้ปี ไอ้ที่งอกไว้ปีก่อนเนี่ยก็มีสายไหมเนี่ย ทำไว้รุ่นแรกนี่เอาดอกโรยไปแล้วนี่ อ่าสายไหมดอกโรยไปแล้ว อันนี้คือ เพาะเมล็ดไว้ตั้งแต่ เออน่าจะครบสองปีนี้แหละครับ ที่ออกดอก ก็ยาวพอสมควรดาวประมาณสองสามคืบครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นสายหลวงที่ผมโรยไว้หลังๆนะ ก็ใหญ่ละสายหลวง นี่สายหลวง สายหลวงโรยเมล็ดเมล็ดไว้ก็ เหลือไม่มากครับไอ้ก็งอกหลายร้อยต้น แต่ก็เหลือหลักประมาณ ห้าสิบต้น อันนี้สายหลวงไทยเซมิ อันนี้หายาก ไทยสายหลวงไทยกีบขาว อันนี้คือสายหลวงเขมร อันนี้ก็ เอ่อ รองเท้านาลี น้ำยืน รองเท้านาลีน้ำยืน แทงดอกมาสี่ช่อก็ฝ่อไปสามช่อแล้วเหลืออยู่ช่อเดียวเพี้ยเพี้ยไฟเยอะ เพี้ยดูดตอนไม่อยู่ตอนกลับบ้านสงกรานต์เพี้ย กลับมาดอกฝ่อเลย หรือเขารดน้ำเยอะมากด้วยเปล่าก็ไม่รู้จ้างคนมารดน้ำให้ อันนี้คือสายหลวงอันนี้เอ่ออะไรนะ เออเอออืม ช่องเม็กเออช่องเม็ก ลาวใต้ นี่ครับสายหลวงไทย ปีที่แล้ว ปล่อยติดฝักดอกก็เลยไม่ดกลำไม่ยาวมากเพราะ ปล่อยติดฝักแล้วผมเอา เมล็ดมาเพาะ นั่นแหละครับ มาเพาะขยายพันธุ์ เพาะขยายพันธุ์แบบธรรมชาติ ดอกก็เลยไม่ดกเพราะว่าไอ้ติดฝักถ้าติด ถ้าจะติดฝักโดยที่ต้นไม้เติบโตต่อไปก็ควรเป็นไม้ที่ ไม้ที่โตแล้วแบบนี้นี่ อย่างนี้ติดฝักได้เนี่ยอันนี้คือสายหลวงเขมร ช่อ ลำยาวเมตรกว่า ช่อดอกยาว ถ้าอย่างนี้ติดฝักได้ อย่างนี้ติดสองสามฝักยังได้เลยครับนี่แบบนี้ อันนี้ก็มีตะเกียงอยู่ครับมีตะเกียง แบ่งได้นะครับรอโตอีกสักหน่อย ตะเกียงหนึ่งที่ติดดอกผมขายไปแล้วขายไปราคาแบ่งปันขายไปประมาณ ขายให้ลูกค้าน้ำหมักขายราคาถูกๆครับ ราคากันเองปกติ แต่ก่อนตะเกียงแบบนี้ก็ประมาณ ร้อยห้าสิบถึงสามร้อยครับเนี่ย อันนี้เนี่ยตะเกียง สายหลวงไทยดงรัก นะ เป็นแหล่งลับนะอันนี้อยู่จังหวัดศรีสะเกษ อันนี้ก็ตะเกียงอันนี้ นี่ละทั้งสายหลวงเขมรทั้งสายหลวงไทยวางรวมๆกันลืมกันลืมหมดแล้ว อันนี้ก็ตะเกียงติดดอกครับตะเกียงเล็กๆติดดอก อืม นี่ถ้าที่ไหนจะงอกทำไอ้เพาะกล้วยไม้เมล็ดกล้วยไม้ให้งอกได้เนี่ยสังเกตดูว่าไอ้ จะมีเฟืองงอกเองเองได้คือตรงนั้นเมล็ดกล้วยความชื้นที่ทำให้ มีความชื้นสัมผัสที่ทำให้เมล็ดกล้วยไม้งอกได้นะครับนี่สังเกตดูถ้ามีเฟืองมันงอกขึ้นตามต้นไม้แบบนี้อ่ะ อันนี้เกิดเองนะครับเฟือง แสดงว่าความชื้นเราได้ ถ้าเฟิร์นไม่งอกเนี่ยความชื้นไม่พอเอ่อกล้วยไม้ที่งอกได้ก็มีแต่พวกกล้วยไม้ป่าแล้งอย่างพวกหนวดพราหมณ์อะไรเงี้ยหนวดพราหมณ์เขาแกะครับ พวกนั้นจะงอกได้แต่พวกสายหลวงเนี่ยจะ งอกในป่าป่าดิบ ป่าดิบชื้นหรือป่าดิบแล้งครับ อันนี้คือสายหลวงเออ ศรีสะเกษอีกต้นหนึ่ง อันนี้ดอกสวยมาก แต่พอดีเออ <coughs> เกิดอุบัติเหตุ เออชะงักการเจริญเติบโต ก็เลยเออ ปีนี้ ดอก ดอกเลยไม่มาครับ เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคแต่ดีที่ผมเออกู้ชีวิตกลับคืนมาทันแล้วก็ มีหน่องอกมาใหม่อย่างสวยงามเลยครับทีนี้มีหน่องอกมาใหม่ละ หน่อใหม่ออกมาสองหน่อ สวยงามกว่าเดิมปีนี้จะเลี้ยงให้ลำมันอ้วนยาวๆ ใหญ่ๆดอกจะได้ดกๆครับเนี่ย สีสวยใบเรียว ปกติถ้ามีรอยช้ำๆรอยจุดขาวๆแบบนี้รอยแผลคือรอยแผลนะครับ รอยแผลแบบนี้ถ้าไม่มีจุลินทรีย์บาซิลลัสเนี่ย มันจะเน่านะครับ จะเน่าเป็นเชื้อราจะเยิ้มเป็นน้ำใสๆเนี่ยจุดที่เป็นแผลแบบนี้ แต่ถ้ามีจุลินทรีย์บาซิลลัสแผลแบบนี้จะแห้ง เชื้อโรคจะเข้าไม่ได้เพราะเขามีภูมิต้านทานอยู่ครับภูมิต้านทานจากจุลินทรีย์บาซิลลัสซับทิลิส สายพันธุ์จากป่าครับ อันนี้คือสายหลวงไทย สายหลวงไทย ภูผาหมอกครับอันนี้ภูผาหมอก ภูผาหมอก สายสายหลวงไทยแท้ปากจะห่อ ปลายปากจะแหลมแบบนี้ครับ ปากจะห่อคล้ายๆสายหลวงใต้ผสมกับสายหลวงลาวเหรอครับสายหลวงไทยเนี่ย เพราะพื้นที่มัน ถ้าลงไปทางใต้ปากก็จะห่อมากกว่านี้ นี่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 สายหลวงใต้เนี่ย กำลังบานเนี่ยบานมานิดนึง นี่สายหลวงใต้ปากจะห่อนะ นี่ครับ ครับสายหลวงใต้ปากจะไม่ห่อเอ้ยปากจะห่อจะไม่บานผาย ประมาณนี้สายหลวงใต้ ในอันนี้ก็มีเมล็ดกล้วยไม้งอกนะนี่นี่นี่ ในโคนของสายหลวงใต้เนี่ยครับนี่เออ นี่ งอกมาลายเมล็ดอยู่เดี๋ยวเหลือเออยู่ต้นต้นเดียว ดอกก็ดีครับนี่นี่ กะลีกะล่อนก็มีแต่ขี้เกียจถ่ายลงเนี่ย นี่สายหลวงที่เออผ่ากอไว้ นี่สายหลวงเขมรผ่ากอไว้ไม่ได้ปลูกสักที วางไว้แบบนี้แหละครับวาง ไม่มีเวลาปลูกไม่รู้จะทำอะไรแต่ละวัน นี่ อ่ะ วางเสียบเสียบทิ้งไว้แบบนี้มันก็งอกไอ้ มีดอกมาไอ้ไอ้ยะลีดไอ้ยะลีดป่าเขาใหญ่ ข้างบนนะ อันนี้ก็นะสายหลวงเขมร สายหลวงเขมรดอกจะใหญ่จะดกมาก ดอกจะใหญ่แล้วก็ดก ดกพอๆกับสายหลวงไทยอุบลดอกใหญ่ดอกลักษณะดอกจะคล้ายๆกัน เพราะเป็นเทือกเขาเทือกเดียวกันนะ เป็นเทือกเขาเทือกเดียวกัน อย่าอยู่ฝั่งเขมรหรืออยู่ฝั่งไทยแค่นั้นครับลักษณะคล้ายๆกัน อันนี้ก็นี่ก็สายหลวงเขมรเหมือนกันนี่ครับ เออนี่อันนี้สายหลวงไทยนะ อันนี้สายหลวงไอ้ ไทย อันนี้จากภูผาหมอกเหมือนกันครับ ภูผาหมอก จากแถบแถบภูผาหมอกมันติดน้ำยืนครับมันจะคล้ายๆไอ้ ลักษณะดอกของไอ้ของเขตอำเภอน้ำยืนเนี่ย ดอกจะบานปิ้นเลยเนี่ย บานผายบานใหญ่มาก สีเข้มครับ แรกๆจะออกชมพูพอบานไปนานๆจะกลายเป็นสีม่วงเข้มครับ แรกๆจะออกเป็นแนวชมพูนี่นี่แบบนี้นะ สายหลวงเขาจะแบบนี้สีธรรมชาตินะครับนี่ไม่ได้แต่งเติมอะไรครับ ถ่ายด้วย ถ่ายด้วยกล้อง ไอโฟน ครับ กล้องโทรศัพท์ อ๋อนี่มีอีกอันหนึ่งจะบอกนี่ <coughs> นี่นี่ นี่กล้วยไม้ที่รักษาโรคหายแล้วเนี่ย นี่ ช่วงที่ก่อนติดดอกนี่เป็นโรคครับเป็นโรคเชื้อราหนักหนักรุนแรงมาก ความรักรักษาหายหน่อใหม่ก็ไม่เป็นละ ใบใหม่ข้างในก็ไม่เป็นละครับ หายที่แรกนึกว่าจะตาย นะ ไอ้ดอกช้างที่ผมลงไปนะลงเมื่อ ปีกายนะดอกที่ดอกดกๆห้าช่อหกช่อละ ดอกสายหลวงนะอันนั้นติดตะเกียงไว้บานหมดแล้ว ติดตะเกียงไว้ ติดไว้กับต้นไม้ อ๋ออันนี้ก็ ดกครับอันนี้สายหลวงเขมรต้นตลอกของความดกคือสายหลวงเขมรครับ ทั้งดกทั้งใหญ่ แต่ปีนี้บานไม่พร้อมกันครับ เสียดายบานไม่พร้อมกัน แล้วก็ลำไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ลำยาวแค่ประมาณ เมตร เมตรสามสิบมั้ง เมตรสามสิบ ลำยาว ปกติเนี่ย ยาวร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ ปีก่อนนะใช้ปุ๋ยเคมี ใช้ทุกอย่างอ่ะปีก่อนใช้ทุกอย่างใช้ทุกวิถีทางได้ร้อย เจ็ดสิบแปดสิบเซน แต่ปี ต้นปีนี้เออรอบรอบฤดูกาลนี้ ผมเออใช้ น้ำหมักอย่างเดียว มันไม่มีสูตรเร่งต้นเร่งใบคือผมไม่ได้ทำสูตรเร่งต้นเร่งใบเพิ่งมีสูตรเร่งต้นเร่งใบ ปีนี้คาดว่า น่าจะทำให้ยาวได้เท่า ปุ๋ยเคมี ปีที่แล้ว เพราะปุ๋ยเออสาเหตุที่มันไม่ยาวมากเพราะไอ้ มีแต่ใช้แต่ปุ๋ยเร่งรากเร่งดอกอะ ลำมันจะ ไม่ค่อยยาวมันจะสั้นป้อม มันจะอ้วน อ้วนสั้นถ้าไอ้เราใช้ปุ๋ยเร่งรากเร่งดอกอย่างเดียวอะ มันจะไม่ยาวต้องการปลูกกล้วยไม้ต้องใช้สลับกันครับใช้เร่งรากเร่งดอกสลับสลับกับ เร่งต้นเร่งใบครับมันถึงจะยาว หรือไม่ก็ไอ้เร่งรากเร่งดอกสลับกับสูตรเสมอครับ หรือใช้สูตรเสมอตลอดก็ได้แต่ผมไอ้ปุ๋ยของผมมันเป็นปุ๋ยเร่ง รากเร่งดอกแล้วก็กำจัดโรคเชื้อรา ปีนี้เพิ่งมีสูตรเร่งต้นเร่งใบเพิ่งทำ สูตรเร่งต้นเร่งใบได้มาประมาณ สองสาม เดือนนี้ ก่อนทั้งปีใช้แต่สูตรเร่งรากเร่งดอก ดอกมันกระดกนะครับ มันเร่งดอกมากด้วยจนมันบานไม่พร้อมกันมันบานก่อนนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันถ้าบานพร้อมกันมันจะมันจะเต็มช่อพอดีเลยใช่ไหม ดอกไปถึงโคนเลย ครับ เดี๋ยวโอ้สมโบเกีย นี่ ใกล้จะครบเวลาแล้วอันนี้คือสายหลวงสายหลวงเขมรอันนี้ก็ดกเหมือนกันครับเนี่ย ดก หน่อใหญ่สวยมากเลย หน่อใหม่นะสวยมากเลยเนี่ย ครับ อันนี้ก็อันนี้ดอกโรยไปแล้ว อันนี้บานก่อนเพื่อนเลยเนี่ยดอกโรยไปหมดแล้ว แต่อันนี้เนี่ย สวย หน่อใหญ่หน่อยาวปีนี้ยาวเนี่ยเพราะผมมีสูตรเร่งต้นเร่งใบแล้ว นี่ ปีนี้สั้นหน่อย สั้นหน่อยแต่มีดอกก็โอเคแล้วครับเพราะ ถ้าเพราะเราใช้แต่ปุ๋ยเร่งรากเร่งดอกอย่างเดียวลำมันก็เลยไม่ค่อยยาว อันนี้ นี่ดอกดูคุณภาพดอก ดอก ช่อใหญ่ยาวมากหนวดพามนะ หนวดพามตัวนี้สายพันธุ์ดีนะครับ สายพันธุ์ของสาแก้วต้นใหญ่ดอกใหญ่ยาวช่อใหญ่ อันนี้ก็สายหลวงไทยน้ำยืนครับเนี่ย แยกกอไว้อันนี้สายหลวงเขมร สายหลวงเขมรกำลังจะมีดอก อันนี้ก็ดกครับเนี่ย เพิ่งเอาลงมาจากต้นไม้อยู่สูงฉีดปุ๋ยไม่ค่อยถึงเรือลงมาถ่ายรูปยากด้วยครับ อันนี้คือหางช้างอ่าหางช้างนะ หางช้างหน้าแล้ง เขียวงามนะครับนะ เพิ่งผ่ากอได้ สองสามปีนี้ไม่รู้จะมีดอกได้หรือเปล่าปกติเขาบอกว่าต้องสี่ห้าปีถึงจะมีดอกครับ หลังจากผ่าแยกกอครับ เคยมีดอกแล้วครับแต่พอผ่าแยกกอแล้วก็ไม่มีดอก ดูไกลๆครับ ดูไกลซูมเข้าไป นะสายหลวง เห็นแต่ไกลนะครับ ไม่ได้เห็นแต่ใกล้มองเห็นแต่ไกล เป็นสิบสิบยี่สิบเมตรก็มองเห็นความเด่นของ ของดอกเพราะดอกเขาสะดุดตา ดอกใหญ่ครับ มาทางนี้เอื้องผึ้ง เอื้องผึ้งจริงๆมันหมดฤดูไปแล้วนะ ปีนี้อากาศแปรปรวนเลยเพิ่งเพิ่ง เพิ่งมาบานอีกรอบหนึ่งบานสองรอบ อันนี้ก็โรยไปแล้วดอกโรยไปแล้วนะ ข้างชุดนี้ก็ดอกดกดอกโรยไปแล้ว เอออะไรอยู่วะ อันนี้เอื้องคำ เอื้องคำตาดำ ดอกบานยากมากเอาใจยากจริง อันนี้เขาแกะนี่ปลูกเป็นปีแล้วปลูกชายคาบ้านเนี่ย รากก็ติดกับหลังคาเลยเนี่ยติดกับเหล็กทั้งไม้เทียมนะ ก็ติดยึดไปหมดเลยยาก แต่ปีนี้ดอกมาน้อยแต่ก็มานะ มาน้อยแต่มานะแต่ก็งามนะดอกช่อดอกสมบูรณ์มากตากแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ริมหลังคาบ้าน มีดอกให้ได้ก็บุญหัวแล้วไม่ตายก็บุญแล้วครับเนี่ย เออครับ ใช้กับว่านก็ดีนะครับเนี่ยว่านกับว่าน นี่ รองเท้านาลีกล้วยไม้ดิน หมามันตะกุย เอามาปลูกใหม่มันเลยโตช้าหน่อยหมาตะกุยปลูกแล้วหมาก็มาตะกุย ใช้น้ำหมักครับ เออ นั่นแหละ นี่กุหลาบกุหลาบก็งามเหมือนกันนะครับ ใช้กับกุหลาบก็ดีมากเลย เออ หนวดพางสีเข้มอ่ะ เพิ่งหายเป็นลูกนะปีหน้าต้องดกให้ได้ เพิ่งหายเป็นลูกอันนี้ตัวสีเข้มนะ ได้มาจากปราสาทโบราณ <laughs> พริกนะพริกนะใช้กับพริกก็ดีมาก พริก ป้องกันรักษาโรคพริกผลเน่าผลร่วงนะครับ ป้องกันเชื้อราในพริก ปลูกให้พริกผลสุกนะไม่ใช่ง่ายๆนะ ให้พริกมีผลสุก สุกไม่ร่วง กำลังบานมาอีกนะอ๋อเออกำลังแอบบานมา นี่ สายหลวงเริ่มบานมาอีกแล้ว ถ่ายไปก่อน ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่ายาวมากนะ ยังบานบานมาไม่ครบเนี่ยอันนี้ อันนี้ได้มาจาก พี่อะไรแก แกให้มาฟรีๆก็ได้มาจาก <coughs> ช่องเม็ก ช่องเม็ก สายหลวงเราช่องเม็ก แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ